ยังไม่เลิกพฤติกรรมยืนดักแบบนี้
อะไรนะ
ยังไม่เลิกพฤติกรรมมายืนดักแบบนี้อีกเหรอ
อ๋อป่าเราก็ชนกัน
เหรอ
ก็เลยแยกต้องแยกต้องเลิกกัน
อ๋อ รถชนกันมากันเกือบทั้งโรงพักกันเหรอจราจรสน.พระโขนง
ใช่ครับ
โอ้เล่นกันแบบนี้เลย
นี่เป็นการไลฟ์สดจากเพจเกรียงไกรไทยอ่อนของกลุ่มนักรบด่านเถื่อนที่เผยแพร่ภาพเหตุการณ์สงสัยว่าเป็นการตั้งด่านผิดกฎหมายหรือไม่โดยตั้งข้อสังเกตว่าเป็นจุดบริเวณสะพานทำให้การจราจรติดหนักและจุดที่ตั้งด่านไม่มีการตั้งกรวยหรือป้ายที่แสดงว่าเป็นด่านตรวจ
ยังไม่เลิกพฤติกรรมยืนดักแบบนี้เลย
อะไรนะ
ยังไม่เลิกพฤติกรรมมายืนดักแบบนี้อีกเหรอ
อ๋อป่าเราก็ชนกัน
เหรอ
ก็เลยแยกต้องแยกต้องเลิกกัน
อ๋อ รถชนกันมากันเกือบทั้งโรงพักกันเหรอจราจรสน.พระโขนง
ใช่ครับ
โอ้เล่นกันแบบนี้เลย คอสะพานนี่ที่เหมาะเลยนะ
เขาเพิ่งไปกันเนี่ยคุณไม่เห็นเหรอ
พาลูกน้องมายืนดักแล้ววันนี้จะไปดักที่ไหนไหม วันนี้ไปดักที่ไหนไหม
เอ้าพี่เขาให้ผมไปแล้วนะ
เชิญเลยครับ
โอ้โหนี่จะมาขี่รถชาวบ้านเข้าไปอีก สุดยอดเลย อ้าวไปแล้วเหรอลากกันเหรอ ฮะ ลากกันเหรอเนี่ยรถไม่มีทะเบียนไปจราจรภาษาอะไรพาขี่รถไม่มีทะเบียนฮะ
รถใครครับ
ฮะดาบประยุทธ์
อ๋อ
เนี่ย
ไม่มีทะเบียนเนี่ย
ไอ้รถคันนี้ทั้งปีทั้งชาติไม่เคยติดทะเบียนแต่พากันขี่มาหาจับประชาชน
ครับผมจะหนีครับ
ฮะ มันเป็นยังไงหน้าที่หลักเขาให้ทำอะไร
อะไรนะ
หน้าที่หลักเขาให้ทำอะไร
ของผม
ฮะเขาให้ทำอะไรหน้าที่หลักเขาให้ทำอะไร
ทำอะไรครับคุณชนผมเหรอ
โอ้โหเดินกระแทกผมใช่ตอน
นี่มันงานผมนี่มันรถของผม
แล้วคุณมาเดินชนผมทำไม
แล้วคุณมาขวางทางทำไมล่ะ
แล้วคุณเดินชนผมทำไม ฮะ
จับบนสะพานเลย
โอ้โห อยากทำอะไรก็พากันทำนะ
ครับเป็นไงครับ
สุดยอด
ครับคุณแล้วจะหนีทำไมครับ
แม่งมีการเดินชนผมด้วย แล้วดูดิดูมันทำดูดิรถติดจะเป็นสไตล์ มันพากันมายืนดักจับบนสะพานมึงทำได้ยังไง เนี่ยทำได้ยังไง
จากนั้นทางด้านของกลุ่มนักรบด่านเถื่อนได้เข้าไปถามชาวบ้านที่ยืนอยู่ข้างรถกระบะสีขาวก็พบว่าคนขับรายนั้นก็ถูกแจ้งข้อหาเมาแล้วขับก่อนที่ตำรวจจะพาขึ้นรถไปแล้วบอกว่าพาไปกดเงินแต่คนที่มาด้วยยืนยันเพิ่งเลิกงานและดื่มไปเพียงหนึ่งกระป๋องเท่านั้น
เมื่อกี้เขาเรียกพี่ทำไม
เขาจะไปเอาตังค์ก็ดิเอาคนขับไปเอาตังค์แล้วน่ะ
เอาตังค่าอะไรอ่ะ
เขาบอก
มันบอกว่าเมาแล้วขับนี่เราทำงานเพิ่งมานี่น่ะ
ผมเลิกงานมา
ยังด่ามันเมื่อกี้ไปแล้ว
มันจับเชิงสะพาน
มันบอกจะไปเอาตังค์ใช่ไหม
เอาไหนจะไปโอนให้มันน่ะบอกเอา
ทีนี้ผมถ่ายรูปแล้วมาถ่ายรูปผมกับพี่สาวด้วย
โอ้โห
เขาถ่ายรูปเราได้
แม่งตำรวจหรือโจรวะ
มันไม่ให้เราถ่ายรูปไง
มันจะเอาตังค์พี่เท่าไหร่
หลายพันล่ะ
มันบอกหลายพันเหรอ
มันไม่เคยเจออย่างนี้หลายพันแหละไม่สองก็3,000น่ะ
เมื่อกี้บอกให้พี่ไปเอาตังค์ไปกดตังค์เหรอเมื่อกี้เนี่ย
นั่นพี่ผู้ชายคนขับรถน่ะมันพาไปแล้วนน
พาไปแล้วเหรอ
ไปแล้วสน.
โอ้โห
เออมันพาไปกดเอาตังค์ก็เลยพากันถ่ายวิดีโอไว้ไงเมื่อกี้
ไม่ เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรอ
เออนั่นแหละรอเนี่ย
เนี่ยครับ
มารอมาส่งนะเอาเลย
เนี่ยเขาบอกเนี่ย
เอาเลย
เอามันให้คนขับไปกดตังค์ ไอ้กับพวก
เอาเลย
มันพาคนขับไปกดตังค์เฮ้ยมึงทำได้ยังไงอยู่ไหนอยู่ไหนถาม
โอ้ก็จะเอา20,000
ไม่เป็นไรเงินประกัน 20,000 อยู่นั่นแหละถูกแล้วเงินประกัน 20,000 นะถูกแล้ว แต่ให้มัน เป่าให้มันเป่าให้มันเทสให้มีหลักฐานด้วย
ให้มีหลักฐานด้วย
นะไม่ใช่ว่าจับเฉยๆ
แล้วก็มีหลักฐานด้วยนะครับ
แล้วถ้าติดนี่มันติดนานไหมนะก็กินเบียร์ไปป๋องนึง
กินด้วยไปป๋องนึงมีใบขับขี่ไหมล่ะ
มีครบทุกอย่าง
เออนั่นแหละ
ทุกอย่าง
นี่แหละผมจะพาไปดูว่ามันขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
ขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
นะ
เดี๋ยวสิกลับไปเดี๋ยวสิไปโรงพักเด้อ
รออยู่โรงพักรอโรงพักเดี๋ยวตามไป
ไม่ถึง 50% แน่รับรอง
ไม่ถึงเบียร์กระป๋องเดียวก็กินตั้งนานแล้ว
นั่นแหละไปโรงพักดูซิใครจะกล้าจับ
ล่าสุดทางด้านของพันตำรวจเอกชัยวัฒน์ประดับไทยผู้กำกับการสน.พระโขนงก็เปิดเผยกับทีมข่าวคมชัดลึกว่าเบื้องต้นได้รับรายงานจากผู้ใต้บังคับบัญชาขณะนั้นก็มีเหตุรถชนกันทางเจ้าหน้าที่จึงลงพื้นที่ไประหว่างนั้นก็มีรถที่วิ่งสัญจรไปมามีอาการเมาแล้วขับซึ่งหลังจากนี้ก็จะให้รายงานเป็นลายลักษณ์อักษรมาอีกครั้งทุกอย่างก็ว่าไปตามพยานหลักฐานว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายและนอกจากนี้ก็ทราบว่าทางกลุ่มนักรบด่านเถื่อนจะเข้ามาแจ้งความเจ้าหน้าที่เหล่านี้ในความผิดปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบแต่ว่าขณะนี้ก็ยังไม่เข้ามาพร้อมย้ำว่าคนส่วนใหญ่ก็จะยึดติดกับคำว่าด่านลอยแต่ตำรวจก็มีหน้าที่ในการจับกุมตามกฎหมายหากพบว่ามีการกระทำความผิด